เข้าห้าสี่ตามต่อชุดเต็มใบเขียวเจ๊นุกบารมีมหาเฮงชุดสามตัวสองตัวบนล่างเพชรกล้าเด็กชายนำโชคสวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกช่องทุกคนนะคะก็มาพบกันในช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะวันนี้มีสองแนวทางมาแบ่งปันให้นะคะแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปนะคะเราก็มาดูแนวทางของเจนุกกันเลยนะคะเจนุกวันที่สิบหกงวดนี้นะคะฟันไปที่สี่ชุดสามตัวแปดสี่เจ็ดชุดสองตัวบนล่างสี่สาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่หกอัดหนึ่งคู่เน้นๆสี่หก หกสี่นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ห้าสี่นะคะทุกคนก็ตามกันต่อนะคะห้ามพลาดก็ขอขอบคุณแนวทางเจนุกต่อไปนำมาให้ดูอีกครั้งแนวทางของน้องเพชรก้างวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เก้าสี่นะคะทุกคนงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะเลขปิงปองหมุนได้เลขห้าและเลขศูนย์นะคะก็จับแปลงออกมานะคะก็จะเป็นห้าแปด สองสี่ หกหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก เจ็ดแปดก็ระวังหกกับเก้านะคะเน้นๆที่ห้าแปด สองสี่ หกหนึ่ง ห้าศูนย์สังเกตที่เขียนดอกจันไว้นะคะถ้าใครชื่นชอบนะคะได้มีโชคลาภกับน้องก็ติดตามกันต่อไปนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงปังถูกรางวัลในงวดวันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอขอบคุณทุกๆแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้ท่านอื่นได้เห็นคลิปแนวทางนะคะพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ